อัปเดตรถสวยหลุดจองกันนะคะพี่ๆสำหรับ Civic FC 1.8 EL กับเลขไมล์แค่ 88,000 กิโลคันนี้ พร้อมหาเจ้าของคนใหม่แล้วค่ะ ใครที่อยากได้รถสวยไมล์น้อย รับประกันโครงสร้างให้นะคะเพชรยนต์จัดให้เลยคุณพี่ คันนี้สวยนางฟ้าเลย ไปดูต่อในคลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมิกกี้จะพาพี่ๆมาชมกันกับรถสวยหลุดจองคุณพี่ ใครที่เป็นคนที่ชื่นชอบ Honda และยิ่งเป็นตัว FC นะคะ คุณพี่คะ Honda Civic FC มิกกี้จัดมาให้อีกหนึ่งคันค่ะ สวยสภาพนางฟ้าเลย ช่วงล่างแน่นๆ firm ๆเลยจากการที่ไป test drive มาคันนี้นะ คุณพี่คะวันนี้มิกกี้เอา Honda Civic FC 1.8 EL ไมล์แค่ 88,000 เท่านั้นนะคะ มาให้พี่ๆ ได้เป็นเจ้าของกัน และเลขไมล์เนี่ยไม่ได้ว้าวอย่างเดียวราคาว้าวด้วยคุณพี่ ป้ายแดงนะคะคันนี้คือเป็นเหยียบล้านเลย แต่วันนี้เนี่ยคุณพี่ได้รถปีแบบไม่ลึกมากนะคะ แล้วไมล์น้อย ไมล์เดิมการันตีไม่มีเกลี่ยด้วยนะ คันนี้เอาไปเลยค่ะ พิเศษวันนี้จบให้ในราคาเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้น ถือเป็นเลขไมล์ที่ว้าวแล้วก็ราคาว้าวมากๆเลยนะคะ รายได้เท่าไหร่ออกได้บ้างผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ มีรายละเอียดในคลิปนี้แล้ว พร้อมกันกับไปดูรถกันได้เลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้ Honda Civic FC ปี 19 นะคะ รุ่น 1.8 EL เนี่ยเขาก็จะได้ทั้งไฟ Daylight ไฟ Projector Lane มีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างนะคะ เป็นโลโก้ signature เขาเนาะ แล้วไฟตัดหมอกครอบโครเมียมมานะคะ กระจังหน้าโครเมียม ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำล้วนเลยนะพี่ๆ และก็มากับแม็กสีรมดำนะคะ ออกเทาเมทัลลิกนะ อันนี้ก็ให้ดูดีนะคะ แบบมิติมันก็ค่อนข้างจะโอเคกลืนไปกับตัวสีรถ ค่อนข้างจะชอบเลยทีเดียวนะ แบบมันไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะสำหรับรุ่นนี้ใครชอบขับเดิมๆบ้านๆเครื่องเดิมๆเนี่ยแนะนำคันนี้เลยค่ะ ยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้คุณพี่ได้แม็กขอบ 16 นิ้วไป แล้วก็มาดูกันว่าเป็นยางปีอะไรเอ่ย นี่เลยยางปีไม่ลึกมากนะคะ คุณพี่ใช้ไปได้อีกสักประมาณนึงเลยนะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยไม่มีรอยแบบว่าไปขันหรือว่าหมุดหายหรือน็อตขยับนะคะ ฝากระโปรงช่วงนี้ฝุ่น PM เยอะเนาะพี่ๆฝากระโปรงแค่ฝุ่น PM นะตอนนั้นสีเนี่ย ก็ตามกาลเวลาเลย ซึ่งหลายๆ คนกังวลว่าสีรถมันสีดำรอยขนแมวอะไรอย่างนี้มันจะดูแลยากไหม ส่วนตัวเองมิกกี้นะคะ เป็นคนที่ใช้รถสีดำอยู่แล้ว ก็จะแนะนำพี่ๆ ถ้าถามว่าเคลือบแก้วกับไป wrap ฟิล์มกันรอย อันไหนมันดีกว่ากันนะคะ ถ้าเคลือบแก้วเนี่ยมันก็จะได้ความ shine ความเงา ความ glossy ของตัวรถนะคะ แต่ถ้า มีงบอีกนิดนึงขยับนะคะ ไป wrap ฟิล์มไม่ว่าจะเป็นฟิล์มด้านหรือฟิล์มใสนะ มันก็จะกันรอยได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็รักษาสีเดิมไม่ให้มัน fade ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะพี่ๆมาดูกันต่อค่ะล้อแม็กดูซ้ายขวาแก้มข้าง ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยผิดรูปเลยนะคะพี่ๆแล้วก็รอยเบียดขอบฟุตบาทไม่มีให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น 1.8 EL เขามี Honda Lane Watch ให้ละเรียบร้อย และที่ชอบนะคะก็คือคิ้วกันสาดเขาก็มีแล้วพี่ๆไม่ต้องหาติดเพิ่มเลย มือเปิดนะคะเป็นโครเมียมรมดำและปลดล็อกและล็อกรถได้จากทั้งสองฝั่งด้วยกุญแจ Smart Keyless ค่ะ ในตัวปี 2019 เนี่ยเขาได้เบาะภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจนะ ซึ่งถามว่ามันจะดูแลรักษายากหรือเปล่าคุณพี่ดู จากการสปาตัวรถนะคะ และเจ้าของเดิมใช้มาอันนี้เบาะเดิมโรงงานเลยค่ะ เอาไปซักฟอกทำความสะอาดนี่ก็คือกริบเลย ฟองน้ำเนี่ยก็คือเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ตามขอบตามมุมไม่มีเข็บตะเข็บปรินะ ด้วยการดูแลรักษานะคะ พี่ๆเอาผ้าชุบน้ำเช็ดแค่นั้นเลย มันก็จะดูแลง่ายไม่ต้องถึงกับแบบว่าเอาน้ำยาสังเคราะห์หรือว่าตัวน้ำยาฟอกเบาะมาเฉพาะเลยอันนี้ค่อนข้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ดูแลง่าย ถ้าพูดถึงในเรื่องโครงสร้างกันก็อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ คลิปเลยเพชรยนต์ของเรานะคะ โครงสร้างเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้ก็คือตามซอกตามมุมอ่ะไม่มีผิดรูปไม่พอนะคะน็อตจะต้องน็อตเดิมไม่ขยับ ถ้ามีขยับมิกกี้แจ้งก่อนเลยนะ อันนี้ก็คือบอกหมดนะคะ ไม่กักเลยนะพี่ๆใจเขาใจเราเราซื้อรถสักคันมิกกี้เข้าใจเลยว่าจะต้องหารถที่มันมีที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะคะ อย่างเนี้ยตัวนี้บอกเลขตัวถังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำเนารถก็มีใครดูไม่ทันสามารถ stop ได้นะ แล้วก็สมุดคู่มือการรับประกันเนี่ยก็มีให้นะคะ คุณพี่รายละเอียดเขามี book service มีสำหรับ Honda เขาจะยังเป็นหนังสือ book service อยู่เนาะแต่ถ้าเป็น Toyota เนี่ยเขาก็จะเป็นเอกสารออนไลน์แล้วนะคะ แล้วก็รายละเอียดข้างในเดี๋ยวมิกกี้พาไปดูนะ ตอนนี้ขอพาดูพาชมรอบคันก่อนนะคะพี่ๆ โครงสร้างก็เช็คไม่ยากค่ะ เดี๋ยวนี้ดูรถมือสองดูง่ายๆ ถ้าไม่ถนัดหรือดูไม่เป็นคุณพี่ขามิกกี้มีนะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ตรวจรถจากบริษัทมาตรฐานเยอรมนีเลย มาตรฐานสากลระดับโลก มาตรวจเช็คโครงสร้างด้วยอุปกรณ์คู่มือและจบมาเฉพาะทางนะคะ เขาตรวจสอบให้พี่ๆและส่งผลตรวจรถให้ดูถึงหน้าบ้านได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางมิกกี้และบริษัทเองนะคะ support ให้พี่ๆนะ ได้อุ่นใจได้สบายใจไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยนะคะ มาดูกันต่อ อ่ะตัวนี้ขออนุญาตจะไม่แกะนะ เพราะมันยังแน่นอยู่ไม่ค่อยได้แกะนะคะพี่ๆภายในเนี่ยตัว FC นี่เลยสีเดิมโรงงาน หลังคาลืมให้ดูเนี่ยไม่มีรอยเจิมเลยนะพี่ๆมันเป็นรถที่ค่อนข้างนั่งสบายนะคะ ออกแนวสปอร์ตเวลาไปไหนมาไหนกับเพื่อนเนี่ยก็ได้ หรือว่า เริ่มสร้างครอบครัวเอาอยากเป็นหารถสักคันที่มันซิ่งได้ด้วย แล้วไม่ต้องดูแลเยอะไม่ต้องดูแลยากนะคะ เครื่อง1,800และได้ในดีไซน์ที่มันโฉบเฉี่ยวไม่ตกยุคง่ายคุณพี่รับส่งน้องๆหนูๆไปโรงเรียนก็ได้สบาย ขับไปทำงานประจำวันได้เลยค่ะ คุณพี่คะอะไหล่มันค่อนข้างจะหาง่ายและดูแลง่าย ในรุ่น Civic FC ที่มันยอดนิยมมากๆเลยนะคะ ในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะคุณพี่ด้านหลังก็มีทั้งเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวกล้องถอยให้นะคะ จะติดสปอยเลอร์เพิ่มอีกนิดนึงก็ดูดีละ แต่อันนี้คือขายแบบเน้นเดิมๆบ้านๆเลยนะพี่ๆ ด้านในเนี่ยเหมาะแก่การเดินทางมากๆนะคะ เขาทำพื้นที่มาให้มันขนของขนสัมภาระค่อนข้างจะได้เยอะเลยนะพี่ๆ ตัวนี้นะคะยางอะไหล่ชุดเครื่องมือก็มีให้อยู่แล้วนะสำหรับรุ่น FC นะคะ ซีลทางมะพร้าวเดิมไหมนี่เลยคุณพี่ซีลเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีรอยแบบไปโป๊ะใหม่หรือว่าปาดมาใหม่นะ ฝาท้ายจุด mark QC แต้มสีนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีรอยขยับเลยค่ะพี่ๆ ดูสภาพรถก็คือกริบมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถสวยๆอยู่มิกกี้บอกเลยว่าแนะนำเลยค่ะคันนี้ 559,000 บาท รายได้พี่ๆนะคะ ที่สามารถออกได้เนี่ยจริงๆก็อยู่ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป แต่ถ้าอยากได้แบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะคุณพี่ ขอรายได้อยู่ที่ 25,000 ขึ้นไป ออกได้คนเดียวจบ เพราะคันนี้มันจะผ่อนอยู่ 10,000 กับอีกหลักร้อยเท่านั้นนะคะ เบาะคนขับในรุ่น 1.8 EL ได้ตัวเบาะไฟฟ้าไปด้วย แล้วมาดูข้างในกันค่ะ นี่เลย ภายในนะคะตัวนี้เลขไมล์เนี่ยคุณพี่ค่อนข้างจะน่าใช้และน่าสนใจมากๆเลย ไมล์แค่ 88,000 กิโลนะคะ กับ Civic FC 1.8 EL คันนี้เนาะ สนใจทักมาหามิกกี้ได้เบอร์ด้านล่างที่พี่ๆเห็นตั้งแต่ต้นคลิป เบอร์มิกกี้เองนะคะ ติดต่อมาได้โดยตรงเลยทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์เนาะเนี่ยอย่างที่แจ้งไปนะ เข้าศูนย์เช็คระยะศูนย์ตลอดนะคะ ภายในก็คือกริปสะอาดเลย ตัวนี้เขายังไม่ได้เอาออกนะซีลทางมะพร้าวนะคะ แล้วก็ขออภัยซีลแรปกันรอย <laughs> นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เนี่ยมี cruise control ไฟหน้าออโต้ก้านปัดน้ำฝนออโต้นะคุณพี่ กระจกเดิมรอบคันด้วย แล้วก็ติดกล้องบันทึกภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจหารถสวยๆ ราคาดี แถมได้ไมล์น้อยคือคุ้มค่าสุดๆเลยคุณพี่ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ 10,000กับอีกแค่หลักร้อยถ้าฟรีดาวน์ถ้าอยากจะผ่อนไม่ข้ามหมื่นผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ใช้เงินดาวน์สัก 50,000 ก็ได้ สบายๆเลยนะคะพี่ๆ กับรถมือสองคุณภาพค่ะ เพชรยนต์พร้อมเสิร์ฟพร้อมจัดให้มิกกี้เพชรยนต์นะคะ พร้อมยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาคุณพี่ นึกถึงรถมือสองคุณภาพติดต่อมาหามิกกี้ได้เลยค่ะ พร้อม standby ดูแลพี่ๆทุกๆท่านเลย ให้สิทธิ์คนที่พร้อมจองก่อนนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งหลุดจองมานะพี่ๆ ด้วยเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างแบบจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่เข้าเงื่อนไข หรืออาจจะเปลี่ยนโยกไปคันอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็รอเนื้อคู่อยู่ สนใจออกรถสวยๆคุณภาพติดต่อมิกกี้ได้เลยค่ะ